ผู้ว่าดี
เจ้าเว้าหยังเจ้าอยากเว้าหยังเจ้าเว้ามาเลยเออถึงพี่น้องอยู่สารคามอยู่ไสก็ตามลูกหลานน่ะซ่านน่ะสอนลูกหลาน
บ่ได้เว้าแบบ
เจ้าแม่นหมดทุกคนล่ะจะเว้าหยังเว้ามาเลย
บ่ได้บ่ได้เว้า บ่ได้เว้าแนวนั้นดอกสิเว้าแต่เฉพาะใส่นี่แหละบ่ได้เว้าไว้เพื่อผู้ใด
อืม อืม
เอาเด้อ
อืม
เอาเด้อลูกหลานเอ้ย พ่อตาบ่มีหยังให้ พ่อตาก็หมดกำลังแล้ว ไปมายามบ่ได้ดอกกำลังก็ลด ถอยลงสู่มือ กำลังนั่นก็บ่มี ขอให้ลูกหลานอยู่ดี มันเสมอ มันเชียเก่าเด้อลูกหลานเด้อ ความสุขความเจริญให้ อยู่เย็น ถึงเฒ่า พอมีหยังให้ จนใจดอก หลานเอ้ยพอก็ได้ มีแต่เลี้ยงแต่ควายแต่งัวอยู่ตามนี่ละ ถ้าว่าลูกหลานคิดพ่อคิดเห็นก็เอาที่ดีขึ้นมาเปิดเบิ้ง ขอให้ได้ ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งความเจ็บไปได้ความไข้อย่ามี อาจจะดีลีล้วนทั้งสวนม่อนและหัวปานทั้งเฮียนสั้นและเล่าเขาเสาฟังดินอย่าได้กิ้ว ทั้งซิ้วขวนและมิดผ้าจะมีปีบานเพ มีเท่านี้แหละหลานเอ้ยบ่หลายพอ ตาก็มีหยังให้มีแต่แสงแสงเสียงแค้นพ่อได้มวนซื่อๆ ฟังเด้อลูกหลานเอ้ยแล้วพอไงสิเป่าให้ฟังนี่แหละเอา